สวัสดีเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามเพจบอลเต็งผีบอกกันด้วยนะครับก็วันนี้นะครับประจำวันที่ สิบ เดือน เจ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็หลังจากที่ไม่ได้ให้ฟุตบอลกันมานะครับใน YouTube มาถึง สามถึงสี่ วันเลยนะครับนะวันนี้กลับมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะวันนี้เรามาลุยกันนะครับทั้งหมด สี่ ตัวเป็นฟุตบอลสวีเดนทั้งหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นออสเวสการนะครับหรือว่าจะเป็นทางฝั่งของซูเปอร์เลเทนนะครับก็วันนี้เรามาจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับนะเราไปเริ่มจากคู่ที่หนึ่งนะครับก็พาทุกท่านนะครับมาพบกับคู่ของโนโกปิงนะครับเจอกับฮัมสตัดนะครับนะสำหรับฟุตบอลคู่นี้เป็นฟุตบอลสวีเดนออสเวสคานนะครับก็วันนี้เจ้าบ้านนะครับอย่างโนโกปิงนะครับก็เปิดมาในราคาก็ถือว่าสมเหตุสมผลอยู่พอสมควรนะครับนะเพราะว่าเล่นเป็นเกมในบ้านด้วย ระดับ head to head นะครับที่เจอกันมาก็ฟุตบอลคู่นี้บ้านใครบ้านมันนะครับนะฟอร์มการเล่นล่าสุดนะครับดูเหมือนว่าทางฝั่งของฮัมสตัดและโนโกปิงนะครับนะก็แพ้กันมาทั้งคู่เลยนะครับนะซึ่งในเกมวันนี้นะครับเป็นโอกาสหนีที่ทั้งสองทีมนะครับจะเก็บแต้มไปได้ ซึ่งแน่นอนว่าทางฝั่งของเจ้าบ้านนะครับอย่างโนโกปิงนะครับนะต้องการแต้มเป็นอย่างมากนะครับกับการที่จะต้องลุ้นพื้นที่หัวตารางนะครับนะในส่วนของฟุตบอลสวีเดนออสเวนคานะครับนะซึ่งทางฝั่งของฮัมสตัดเองนะครับก็ต้องรีบตามนะครับพวกหัวตารางขึ้นมาเหมือนกันนะครับเพื่อที่จะลุ้นคว้าแชมป์นะครับในส่วนของสวีเดนออสเวสคานนะครับนะซึ่งในส่วนของคู่นี้นะครับมันมีเดิมพันค่อนข้างสูงกับการที่จะได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปในซีซั่นหน้านะครับนะก็ค่อนข้างที่จะเป็นแรงจูงใจค่อนข้างที่จะดีเลยก็ว่าได้นะครับนะเราไปดูในส่วนของเรื่องของราคากันนะครับนะสำหรับฟุตบอลคู่นี้ครับอัตราการจ่ายนะครับขอใช้เป็นเบ็ดสามค่าเป็นหลักแล้วกันนะครับนะในส่วนของโนโกปิ้งเจ้าบ้านนะครับวันนี้มาไปต่อค่อนข้างแรงนะครับนะในราคาครึ่งลูกนะผมมองว่านะครับก็เป็นราคาปกติอยู่พอสมควรแต่ค่อนข้างที่จะแรงไปนิดหนึ่งนะครับนะถ้าเกิดดูประวัติการต่อมาแล้วนะครับทางฝั่งของโนโกปิ้งต่อราคาครึ่งลูกเนี่ยนะมีน้ำเก้าน้ำล้นอยู่พอสมควรนะครับไม่ไหลไปที่ราคาน้ำขาวหรือน้ำแปดเลยนะครับนะในสองนี้เป็นน้ำราคาเลือกเก้าทั้งสองฝั่งนะครับก็ค่อนข้างที่จะบ่งบอกอย่างชัดเจนมากๆนะครับว่าทั้งคู่เนี่ยมีฟอร์มการเล่นค่อนข้างที่จะพรั่งพร้อมกันทั้งคู่แล้วก็มองว่านะครับพร้อมที่จะเอาชนะกันได้ทั้งคู่เลยคู่นี้มีโอกาสเป็นฟุตบอลสามหน้าค่อนข้างสูงมากๆนะครับฟุตบอลคู่นี้นะครับเจอกันทีไรค่อนข้างที่จะดูดีกันทั้งคู่เลยนะครับนะวันนี้ขออนุญาตฟันธงไปที่ทางด้านของรองไม่แบกราคาดีกว่านะครับมองว่าน่าจะปลอดภัยที่สุดสำหรับฟุตบอลคู่นี้ เราไปลุยกันต่อครับสำหรับฟุตบอลคู่ที่สองนะครับก็จะเป็นในส่วนของโกเทนเบิร์กนะครับเจอกับวอลเบิร์กนะครับก็วันนี้ทั้งคู่มาเจอกันในศักยภาพทีมนะครับก็มองว่านะครับเป็นศักยภาพทีมที่ดูสมน้ำสมเนื้อกันพอสมควรนะครับอีกทีมหนึ่งอยู่อันดับสิบห้าอีกทีมหนึ่งอยู่อันดับสิบหกนะครับนะก็ถือว่านะครับอยู่ในตำแหน่งอันดับตารางคะแนนอันดับกลางเลยก็ว่าได้นะครับนะก็วันนี้ทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่างโกเทนเบิร์กนะครับเกมล่าสุดก็เพิ่งได้ความมั่นใจการเอาชนะเมาโม่มาได้นะในการที่จะเล่นกับหัวตารางเนี่ยนะครับก็ถือว่าได้รับความมั่นใจอยู่มาพอสมควรเลยสำหรับทางฝั่งของโกเทนเบิร์กนะครับนะถ้าเทียบทางฝั่งของฟาวเบิร์กแล้วนะครับการแพ้เอลฟ์บอกมาถึงสกอร์ หกหนึ่ง เนี่ยนะครับนะก็ถือว่าลดทอนนะครับความมั่นใจได้อยู่พอสมควรเลยนะในสองตรงนี้นะครับถ้าเกิดถามว่าคู่นี้ความเป็นไปได้นะครับนะมันจะควรไปฝั่งไหนเรามาดูอัตราการจ่ายนิดนึงนะครับสำหรับฟุตบอลคู่นี้ในราคาของเบ็ดสามหกห้าเหมือนเดิมนะครับซึ่งฟุตบอลคู่นี้ฮะเปิดมานะครับให้ทางฝั่งของโกเทนเบิร์กนะครับมาต่อถึงราคาหนึ่งลูกน้ำล้นนะครับนะถ้าครึ่งครบลูกก็ถือว่าอยู่ในราคาน้ำขาวพอสวยๆเล่นได้นะครับนะสำหรับฟุตบอลคู่นี้นะครับราคามันค่อนข้างที่จะหนีห่างกันค่อนข้างเยอะนะครับทางฝั่งโกเทนเบิร์กมีควมีฟอร์มนะครับการเล่นที่ดีกว่าอย่างชัดเจนมากๆนะครับสำหรับฟุตบอลคู่นี้ขออนุญาตนะครับไปที่ต่อโกเทนเบิร์กเจ้าบ้านไม่เสียแต้มละกันนะครับนะคู่นี้ไปที่โกเทนเบิร์กเราไปลุยกันต่อครับสำหรับคู่ที่สามนะครับก็จะเป็นฟุตบอลซูเปอร์เลเทนแล้วนะครับนะก็จะเป็นในส่วนของเทเลบอกนะครับเจอกับทางฝั่งของอัสซิกเทนนะครับนะก็ฟุตบอลคู่นี้เป็นฟุตบอลสวีเดนลีกสองเลยก็ว่าได้นะครับนะก็ head to head ที่เจอกันมานะครับทางฝั่งของเทเลบอกนะฮะดูเหมือนว่าจะดีกว่าอย่างชัดเจนมากๆนะครับของการเจอกันของทั้งสองทีมนะครับนะเกมล่าสุดนะครับของทางฝั่งเทเลบอกก็เพิ่งไปพ่ายแพ้นะครับต่อโยนโกปิ้งมานะครับนะโซดานะครับในซูเปอร์เลเทนมานะครับนะก็ถือว่า ทำฟอร์มได้ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับเกมรับค่อนข้างที่จะเสียง่ายกับเกมวันนั้นนะครับซึ่งแตกต่างจากฟอร์มการเล่นทางฝั่งของฮัตซิกเทนนะครับนะทีมอันดับจ่าฝูงชนะมาแบบรวดๆชนะมาแบบรัวๆไม่ว่าใครจะเจอเขาก็พ่ายแพ้ให้ทั้งหมดเลยก็ว่าได้นะครับนะซึ่งวันนี้เทเลบอกครับนะมาแบกราคาการไปต่อนะครับทางฝั่งของการเป็นเจ้าบ้านนะครับมาต่ออันดับหนึ่งนะอันดับหัวตารางเนี่ยนะครับอยู่พอสมควรนะสำหรับฟุตบอลราคาเสมอนะครับนะซึ่งเป็นเสมอน้ำค่อนข้างสวยมากๆนะครับเป็นน้ำขาวๆเลยก็ว่าได้นะครับนะฟุตบอลคู่นี้มีโอกาสจบเสมอหรือจะเป็นทางฝั่งของเทเลบอกชนะเท่านั้นนะครับถ้าเกิดจะมองไปทางฝั่งของอัสซิกเทนชนะเนี่ยนะครับนะผมมองว่าอัตราการจ่ายค่อนข้างเยอะเกินไปนะครับในส่วนของราคาภูนะครับถ้าเกิดอยากจะสูสีกว่านี้น้ำคงลดมาอยู่ที่ สอง จุดสี่สอง นิดหนึ่งนะครับนะวันนี้มองว่าทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่างเทเลบอกจะสามารถฝ่าฟันเกมเกมนี้ไปได้ สามารถเอาชนะหัวตารางนะครับอย่างอัสซิกเทนไปได้นะครับวันนี้ขออนุญาตเลือกเชียร์ไปที่ทางฝั่งของเทเลบอก เราไปต่อกันคู่ที่สี่นะครับคู่สุดท้ายของค่ำคืนวันนี้นะครับก็จะเป็นทางฝั่งของเฮลซิงบอกนะครับนะวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนออสเตอร์ซุนนะครับนะก็เกมทั้งคู่นะครับนะทางฝั่งของออสเตอร์ซุนและเฮลซิงบอกนะครับนะเจอกันมาค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะในฟุตบอลซูเปอร์ลิเทนนะครับนะฟุตบอลคู่นี้เป็นฟุตบอลที่ค่อนข้างที่จะสูสีอย่างชัดเจนนะครับนะแต่อันดับตารางคะแนนค่อนข้างที่จะดูแตกต่างกันนะครับนะทางฝั่งของออสเตอร์ซุนทีมเยือนนะครับนะอยู่อันดับเก้านะครับเฮลซิงบอกอยู่อันดับสิบห้านะครับนะซึ่งฟอร์มการเล่นก็ต้องบอกว่าทางฝั่งของออสเตอร์ซุนนะครับนะค่อนข้างที่มีฟอร์มการเล่นที่ดีกว่าอย่างชัดเจนมากๆนะครับนะตรงนี้ค่อนข้างที่จะบ่งบอกได้ชัดเจนว่าทางฝั่งของทีมเยือนนะครับนะมีภาษีในการเล่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมเยือนหรือเกมเหย้าค่อนข้างที่จะทำได้ดีมากๆนะครับนะซึ่งทางฝั่งของออสเตอร์ซุนนะครับเกมล่าสุดที่เล่นเกมเยือนนะครับไปเจอกับ ไอ เอฟ Back มานะครับนะก็แพ้ไปที่สกอร์สองต่อหนึ่งนะครับนะถ้าเทียบฟอร์มกับทางฝั่งของเฮลซิงบอกนะครับเฮลซิงบอกเกมล่าสุดที่เล่นเกมในบ้านนะครับเป็นเกมกระชับมิตรนะครับก็แพ้มาเหมือนกันนะครับนะซึ่งแน่นอนฟอร์มแพ้กันมาทั้งคู่แบบนี้นะครับนะแล้วก็ราคาค่อนข้างที่จะไหลต่อไปทางทางฝั่งของเจ้าบ้านนะครับเพราะฉะนั้นแล้วทีมอันดับสิบห้ามีโอกาสคว้าสามแต้มได้เหมือนกันอีกหนึ่งทีมนะครับวันนี้คู่สุดท้ายคู่ที่สี่ไปที่เฮลซิงบอกต่อในราคาปอปอครับ อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปสรุปฟุตบอลกันนะครับนะวันนี้เราให้อะไรกันไปบ้างนะครับเราไปเริ่มจากคู่ที่หนึ่งนะครับนะคู่แรกนะครับเราให้ไปที่ทางฝั่งของรองฮัมสตัดนะครับนะเป็นฟุตบอลสวีเดนออสเวนคานคู่นี้มองว่าทางฝั่งของฮัมสตัดสามารถที่จะฝ่าฟันเกมเกมนี้ไปได้ คู่ที่สองนะครับไปที่ต่อโกเทนเบิร์กวันนี้มองว่าโกเทนเบิร์กดีกว่าวอลเบิร์กอย่างชัดเจนพอสมควรคู่ที่สามนะครับไปที่ต่อเทเลบอกในราคาเสมอวันนี้มองว่าทีมอันดับหนึ่งนะครับจะพ่ายแพ้ให้ทีมอันดับสิบอย่างเทเลบอก และคู่สุดท้ายเพิ่งจบไปนะครับนะเป็นในส่วนของเฮลซิงบอกเจอกับออตเตอร์ซุนคู่นี้ให้ไปที่ต่อเฮลซิงบอกนะครับในราคาปปวันนี้มองว่าทางฝั่งของเฮลซิงบอกทีมอันดับสิบห้านะครับดูดีกว่าออตเตอร์ซุนนะครับโดยเฉพาะเกมในบ้านถึงแม้ว่าอาจจะมีการแพ้นะครับของทั้งสองทีมกันมาทั้งคู่นะครับนะเฮลซิงบอกแพ้ในบ้านนะครับแต่ทางฝั่งของออตเตอร์ซุนก็แพ้เกมเยือนเหมือนกันนะครับวันนี้มาเจอกันมองว่าเจ้าบ้านดีกว่านั่นเองครับส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากจะเข้ากลุ่มมาเก๊า วี ไอ พี นะครับมาเป็นครอบครัวสมาชิกครอบครัวเดียวกันนะครับก็ผมมีนี่ครับฟุตบอลสดนะมาลงให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับแล้วที่สำคัญนะครับฟุตบอลในกลุ่มมาเก๊า วี ไอ พี นะครับนะเป็นฟุตบอลจากอาจารย์ชั้นนำนะครับของในกลุ่มกันทั้งนั้นเลยนะครับนะไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ ที่มีประสบการณ์มากกว่า สิบ ปีนะครับกับการอยู่กับวงการข้ามบวกกับวงการฟุตบอลมานะครับนะการดูราคาการอ่านราคาค่อนข้างจะเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับนะใครสนใจอยากจะเข้ามาอยู่ในครอบครัวเดียวกันนะครับนะก็สามารถที่จะแอดไลน์ใต้คอมเมนต์นะครับนะหรือว่าแอดไลน์มาที่ทางฝั่งของหน้าจอของท่านได้เลยนะครับ แอท เอฟ ที หนึ่งหนึ่ง หรือไปที่สแกน คิว อาร์ Code ทางขวามือได้เลยนะครับนะก็สามารถที่จะมาติดตามมาเจอเจอกับผมได้นะครับนะแล้วก็อาจารย์ท่านอื่นๆในกลุ่มได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้สี่ตัวประมาณนี้วันนี้รับทรัพย์แบบจวดๆจัดหนักจัดเต็มกันไปได้เลยทั้งหมดสี่ตัววันนี้ฟุตบอลตัวไหนเป็น วี ไอ พี เจอกันในกลุ่มสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ